สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ยังคงอยู่ ในธีมของการสอนเด็กๆเล่นฟุตบอลอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูน้องๆนะคะ ซ้อมการวิ่งนะคะวิ่งไม่แน่ใจว่าวิ่งยังไงเขาเรียกว่าวิ่
นั่นแหละเบสเริ่มคล่องแล้วเห็นบ่นั่นตั้งใจเฮ็ด่ให้มันเริ่มคล่องแล้ว
งสลับขาเนาะนะคะ นี ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าวิ่งอะไรเนาะก็วันนี้นักเรียนของเราก็ยังคงเป็น 2คนเหมือนเดิมนะคะคือน้องมังกรกับน้องเบสนะคะ
นั่นแหละ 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 นั่นแหละไป
เราซ้อมกันหลายรอบแล้วนี่น้องๆกำลังเริ่มจะเข้าที่เข้าทางกันเนาะเป็นทักษะพื้นฐานของเด็กๆอีก
นั่นแหละ ได้แล้ว ไปต่อเลยไปต่อเลยกระโดดมาหยุด หยุดหยุด
เขาเรียกยังไงนะเป็นอีกหนึ่งทักษะพื้นฐานที่
หยุด
น้องๆที่สนใจการเล่นฟุตบอลต้องเรียนกันนะคะสองคนนี้เขาสนใจเรื่องฟุตบอลเป็นพิเศษเนาะ
นั่นแหละแถว ไปต่อ หยุด หยุด
พื้นที่ของเราวันนี้ก็ยังคงเป็นข้างบ้านเหมือนเดิมนะคะ
หยุด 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 หยุด
คุณพ่อของเราก็ยังเป็นคุณครู
นั่นแหละ
สอน
หยุด
นะคะนี่คุณพ่อของเรานะคะก็ยังเป็นคุณครูสอน
หยุด หยุดหยุด
น้องๆเล่นฟุตบอลเหมือนเดิม
นั่นแหละ
นี่ดูท่าทางน้องๆมีความสุขกันมากเลยสำหรับวันนี้นะคะ
นั่นมังกรน่ะต้องตั้งใจตัวนี้จะไปขามซ่อง
<laughs> คุณพ่อดุนิดหน่อยนะคะ
ไป
เริ่มวิ่งได้เนาะ
ต่อเลยไม่ต้องกลับไป
น้องมังกรวิ่งไปเริ่มต้นใหม่นะคะ
อย่าขามช่อง สำคัญคือจะต้องให้มันอยู่ในช่อง
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่
นั่นแหละ
เราพาน้องๆ
ไป นั่นแหละ
ไทยบ้าน
เฮ็ดแนวรับช่องบ่ได้
น้องๆบ้านนอกชาแนลเล่นกันนะคะ
นั่นเห็นบ่เบียดมันเริ่มคล่องแล้วมันเฮ็ดจังที่หลังซ้ำ
พี่เบสนะคะถึงคิวพี่เบสแล้ว อุปกรณ์ของเราวันนี้ไม่มีอะไรมากเลยนะคะมีแค่รองเท้าคนละคู่นะคะ
นั่นเห็นบ่มันเฮ็ดเนียนแล้ว นั่นปิดทางปิดทาง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะอันนี้เขาเรียกว่าวิ่งอะไร
ฝึกกล้ามเนื้อ
ฝึกกล้ามเนื้อ
น่อง
ฝึกกล้ามเนื้อน่องนะคะ
แล้วก็ทรงตัว
ให้มีความแข็งแรงแล้วก็ให้คล่องตัวเนาะ
แข็งแรงแล้วก็คล่องตัวหยุดหยุด
มังกรเหนื่อยไหม <laughs> เก่งมาก โอเค
15 นาทีพักได้
ตอนนี้คุณพ่อบอกให้น้องๆพักแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ
พักก่อน ให้พัก1 นาที
แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย